เฮ็ดเกษตรหมุนเวียนอยู่นี่เลยแม่นบ่พ่อ
แม่น
ครับเฮาก็ออกอย่างหนึ่งก็เฮ็ดอย่างหนึ่ง
แม่น ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆมาเปลี่ยนมาเรื่อยๆนี่
โอ้ ครับ อืมบ่ได้เฮ็ดคือเก่าจักเที่ยเนาะพ่อเนาะ
บ่แล้ว
เฮาก็เอาหม้องนี้ออกไปเฮ็ดหม้องหันเอาหม้องหันมาเฮ็ดหม้องนี้
<chuckles> หยับไปหยับมาหั้นติ
บู๊ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นี่เลย
แม่น
ตัวแม่ตัวผู้นี่พ่อเอาสมกันไว้เลยอยู่บ่นี่แยกกับบ่แยกนี่อันใดสิออกไข่ออกลูกได้หลายกว่ากันเลี้ยงกบมันต้องมีกิน ตรงนี้ของพ่อเฮ็ดแนวใดบาด
<chuckles>
คือบ่มีกินบาดพ่อปกติมันมีกินเนาะพ่อเนาะ
มันก็แม่นแหล้ว
ครับนี่คือเฮามานี่แบบคือจังบ่เลี้ยงกบเลย
<chuckles>
<laughs> เนาะพ่อเนาะ
โอเค
โอ้นี่ครับดีดีดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งแปลงครับผมพ่อเพิ่นก็เฮ็ดผสมผสานเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งกบเนาะครับเนาะพ่อเพิ่นก็เฮ็ดเลี้ยงกบตั้งแต่เริ่มเริ่มน้อยๆเลยครับพี่น้องเด้อจนว่าใหญ่เดี๋ยวนี้กำลังได้ขายเลยครับผมพิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านบกขี้ยางนะครับเด้อตำบลหนองหัวช้างอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปหาเจ้าของแปลงเพิ่นนะครับเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดแหน่วิธีการเลี้ยงกบแต่น้อยจนได้จนใหญ่จนได้ขายครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้ไปพ้อกับเจ้าของแปลงกันเลยครับผมพ่อครับสวัสดีครับผม
<chuckles> สวัสดี
ครับผมพ่อซื้อพ่อหยังนอ
ชื่อทองเรียน ไกรศรี
ครับผมโอ้ตรงนี้พ่อเอาเฮ็ดหยังพออยู่ในแพแงงสีเขียวเฮานี่
กบติล่ะอยู่หั้น
เลี้ยงกบบ่พ่อ
แม่น
โอ้แต่ก่อนนี่เฮาก็เลี้ยงอยู่ข้างล่างพุ่น
แม่น
ก็เลยเอามาอยู่ข้างบนแทน
แม่น
ครับผมป้าพ่อเฮาไปเบิ่งกันเลยครับผมนี่ครับพ่อเพิ่นก็จะเฮ็ดอู้หมุนเวียนอยู่ตลอดเนาะพ่อเนาะ
<chuckles>
ครับโซนฝั่งทางนี้แต่ก่อนนี่เป็นป่าคาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้พ่อก็เซาเฮ็ดบ่พ่อ
พอแล้ว เอาหญ้าให้งัว
พ่อเฮ็ดแล้ว ตรงนี้ก็คือเฮ็ดหญ้าให้งัวดีกว่า
แม่น
เป็นหยังพอเฮาคือเซาบาด
ฮ้วย มันเมื่อยแหล้วเนาะ <laughs>
<laughs> ก็เลยลดให้เจ้าของลงว่าเฮ็ดคาในเมื่อยแห้ง
เมื่อยติ
เฮ็ดผู้เดียว
มัน มันผู้เดียวบ่มีผู้ช่วยนำ
โอ้ก็เลยเอาตรงนี้ไว้ให้หญ้าให้งัวดีกว่า
แม่น
ครับ เพราะว่าช่วงนั้นเฮาก็จะมีเทิงผักบุ้งแหน่ผักกะแยงแหน่
แม่น
เสริมขึ้นมาอีก ก็เลยกลายเป็นเอาคานี่ไว้ซะก่อน
แม่น
อืมแต่ว่าเฮาก็มีพันธุ์อยู่
แม่น
ข้างๆนี่บ่พอ
แม่น
โอ้เวลาเฮาจะปลูกก็เอาจากนี่ไปปลูกได้เลย
เอาตัวนี้ก็ได้
อืมนี่ครับพี่น้องครับ ตรงนี้กับพื้นที่หม้องนี้พ่อเพิ่นก็เอาออกเด้อป่าคาแล้วก็จะมาเลี้ยงกบอู้นี่ตรงนี้กบแม่นบ่พ่อเฮา
แม่น
โอ้นี่ครับพี่น้องกบของพ่อเพิ่นเลี้ยงไว้บ้านนี้พื้นที่ของพ่อนี่ประมาณจักไร่พอ
ห้าไร่กว่า
ห้าไร่กว่าเฮาก็แบ่งเอามาเฮ็ดเกษตร
แม่น
ผสมผสานเลย
แม่น
ครับเริ่มแรกเดิมที่ของเฮานี่แต่ก่อนแรกๆเลยนี่หม้องนี่เป็นแนวใดพ่อบาด
ไอ้ หม้องนี้บ่
แม่นที่นาเฮานี่ล่ะที่เฮานี่
โอ้ยแต่กี้เกิด เป็นป่าเป็นดงแล้วเนาะ
โอ้เป็นป่าเป็นดง
แม่นติ
ครับบาดนี้พ่อเฮ็ดจั่งใดบาดนี้
ก็มาเอารถเอาหยังมาเฮ็ดไปเรื่อยๆติ
โอ้เฮาก็มาเอาเพิ่นออก
แม่น
แล้วก็เอามาปลูกเป็นที่ทำกินของเฮา
ท่อนตัว
ครับเป็นนาบ่พ่อบานแต่ก่อนอยู่นี่
เป็นนามันบ่ได้
โอ้บ่ได้เข้า
บ่
เฮาก็เลยคิดว่าสิเฮ็ดจั่งใด
เอาใหม่ เอาใหม่บาด
โอ้เฮาเฮ็ดได้จักปีแล้วพ่ออยู่นี่บาด
<laughs> โอ้ยก็โดนแล้วเนาะ มัน เดี๋ยวนี้ก็อายุก็หกสิบหกแล้ว
อู้หกสิบหกแล้ว
เฮ็ดตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ปี
อู้ตั้งแต่เป็นบ่าวหุ่น
พู้นแหล้วเนาะ
บู๊ย <laughs> สุดยอดแฮงเฮ็ดเกษตรหมุนเวียนอยู่นี่เลยแม่นบ่พ่อ
แม่น
ครับเฮาก็ออกอย่างหนึ่งก็เฮ็ดอย่างหนึ่ง
แม่น ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆมาเปลี่ยนมาเรื่อยๆนี่
โอ้ ครับ อืมเพราะว่าตรงนี้ก็คือบ่าวน้องมาเบิ่งเรื่อยๆนี่ครับเห็นพ่อเฮ็ดนี่บ่ได้เฮ็ดคือเก่าจักเที่ยเนาะพ่อเนาะ
บ่แล้ว
เฮาก็เอาหม้องนี้ออกไปเฮ็ดหม้องหันเอาหม้องหันมาเฮ็ดหม้องนี้
<laughs> หยับไปหยับมาหั้นติ
โอ้ เฮ็ดกับไผพ่อบาด
เฮ็ดผู้เดียว
คือมาเก่งแฮงแท้ว่า
<laughs>
<laughs> เนาะสุดยอดอีหลีครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวน้องจะพาพี่น้องมาเบิ่งกบของพ่อพอพอเฮาไปเบิ่งตั้งแต่เริ่มเฮาสิจับคู่เฮาจะมาเบิ่งเพิ่นใหญ่เนาะไปครับพี่น้องครับมาเบิ่งเลยครับผมพอเพิ่นเฮ็ดแนวใด พ่อครับบ้านนี้ในบ่อกบเฮานี่ประมาณจักคอกพ่อจักบ่ออยู่นี่
มันจักบ่ บ่ห้าพู้นบ่
โอ้ แต่ก่อนนี่บัดเฮาก็เฮ็ดอยู่ข้างล่าง
แม่น
บ้านตรงนั้นเป็นเป็นเฮ็ดปลูกหยังแทนบาด
ปลูกผักคะแยง ปลูกผักบุ้งติ
สารพัดอย่างอยู่หั่นเลย
แม่น
<laughs> ก็เลยเอาตรงนี้ให้มันมาใกล้เจ้าของบ่พอเลยจังใด
ก็เอาขึ้นมาไว้พี้ติมันใกล้แหน่
อ๋อก็คือไก่กับปลายางเฮาแน่
แม่น
ย่างออกมานี่ก็มานี่เลย
แม่น
ครับเพราะว่าตรงนี้ก็คือมันสิสูงกว่าเนาะพ่อเนาะ
สูงกว่า
อ๋อก็กลายเป็นว่าตอนนี้แต่ก่อนนี่ก็เป็นผักกะแยง
แม่น
<laughs> เปลี่ยนกันบาดโอ้นี่บ่พ่อบานนี่เริ่มแรกของเฮา
แม่น
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นี่เลย
แม่น
บ่พ่อเฮาเขามาเบิ่งพ่อ โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ รุ่นใหญ่แฮงเด้อครับพี่น้องเด้อ เอาพอครับบานนี้ตัวแม่ตัวผู้นี่พ่อเอาสมกันไว้เลยอยู่บ่นี่
แต่กี้ก็แยกไปพู้น บาดเอามาไข่ใหม่ก็เลยเอามาสมกันไว้นี่
อืม ครับ โอ้เอาพ่อบานเฮาจะฮู้จังไดว่าตัวแม่ตัวผู้พ่อลองจับให้เบิ่งเบิ่งพ่อ
ก็เบิ่งคางมันติ
ใช้พ่อเฮาจับเบิ่งล่ะครับ เบิ่งครับพี่น้องครับพ่อเพิ่นจะเอาจับมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นแหนแหนแดงแหนเป็ดนำบ่พ่อ
เทิงเป็ดเทิงกบนี่ล่ะมันกินอยู่
โอ้ บ่พอพันธุ์มันนี่แหม
ฮะ
เป็นแหนแดงบ่
แม่น
โอ้เป็นพันธุ์แหนแดง ครับ โอ้โอ้นี่เป็นกบหยังพ่อนี่
นี่ กบเถิกติ
กบผู้เฮาสิเบิ่งได้จังใดบาด
นี่คางมันดำ
ข้างๆนี่เลย
นี่
เฮาฮู้เลย
แม่น
ครับเบิ่งกบแม่พ่อบาดจับกบแม่เบิ่งบาดเอาไว้นำกันล่ะพ่อเฮาจะเพิ่งปล่อย
เนี่ยปล่อยล่ะ
แม่นครับ
อะ
โอ้ กบแม่ตัวนี้กบแม่เอาพ่อเบิ่งเฮาจับไม้เบิ่งกบผู้อยู่ไสบาด จับเบิ่ง เอามาเปรียบเทียบ โอ้จับถือกันตะกบแม่บ่พ่อบาด
แม่น <chuckles>
<laughs> อึ๊บโอ้ยกบแม่ใหญ่เอาพอกบผู้ซะมาใหญ่แท้บาด
นะ
โอ้นี่คือเฮาสิเบิ่งหม้องนี้
แม่น
นี่ก็คือจะบ่มีหม้องกล่องเสียง
แม่น
ตัวผู้สิมีกล่องเสียง
แม่นตั่ว
เอาเพิ่นก็คือใหญ่ส่ำกันบ่บาด
<chuckles> เออจักแหล้วมันก็มีตัวใหญ่ตัวน้อยติ
อ๋อ บาดนี้เฮาจะเอาไว้นี่ประมาณจักเดือนพอเฮาจึงจะมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
มันก็แล้วแต่แหล้วเนาะ
กบบ่พอเฮาเริ่มไหมพอ
อะ
จากปีขึ้นไปบ่หรือแปดเดือน
โอ้ ก็ฮอดปีมันแหล้ว
โอ้เฮาต้องเฮาต้องปล่อยไว้ให้เป็นปีก่อน
แม่น
มันจังสิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
ต้นตั่ว
ครับถ้ากบใหม่เฮาจังซี่เฮาจงไว้ประมาณห้าหกเดือนนี่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้บ่บะ
จั่งว่านี่แหล้วแนวบ่เคยจักเที่ย
ครับโอ้ตรงนี้ก็คือเฮามีแต่ปล่อยบักรุ่นปีขึ้นไปเลย
แม่น
ครับ แล้วบาดนี้เฮา ต้องเอามาไว้นำกันจังซี่เลยบ่พ่อ
เอาไว้นำกันก็ได้
อ๋อ
บาด เราเอาไปไข่ใหม่เราก็จั่งค่อยเอาลงนำกัน
อืมตรงนี้ก็คือเฮาบ่แยกก็ได้
แยกก็ได้บ่แยกก็ได้
โอ้ก็แล้วแต่คือกัน
แม่น
ครับแต่ว่าบาดนี้แยกกับบ่แยกนี่อันใดสิออกไข่ออกลูกได้หลายกว่ากัน
จั่งว่านี่แหล้วก็แนวบ่ได้เบิ่งมันจักเที่ยเนาะ
อ๋อก็ปล่อยใส่กันไว้เลย
บ่ได้กันไว้มันยามมันยามเดี๋ยวออกไปไข่ก็เดี๋ยวเขาจับออกไปติ
ครับมันยามออกไปไข่นี่ก็คือเฮาสิเอาไปเป็นคู่ไปเลยบาด
แม่น
ครับผมตรงนี้ก็คืออยากแยกหนึ่งก็ได้บ่อยากแยกก็ได้
แม่น แยกก็สิแยกบ่มันก็จับง่ายกว่ากัน
อ๋อแยกผู้แยกแม่
แม่น
ครับ
มันก็
เฮาก็
บ่ได้เลี้ยงยาก
อืมเฮาสิเตรียมผู้แม่นี่ประมาณจักผู้จักแม่พอบาด
แม่หลายกว่าก็ได้
โอ้จักโตพอบาดเฮาจะเอาไว้
เนี่ย ฮะ
ตัวผู้จักโต
อยู่นี่มันมันสี่สิบบ่
โอ้ผู้สี่สิบแม่ได้บาด
แม่นี่ได้ราว เจ็ดสิบแปดสิบนี่ล่ะอยู่
โอ้ให้แม่หลายกว่าผู้
แม่น
ครับผมเพราะว่าตัวแม่เฮาจะให้เพิ่นหลายกว่าเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้ก็คือเฮา เหลือไว้ปีกายนี่
แม่น
ม่วนนี่ เพราะว่าชุดนั้นก็หลายแห้งเนาะพ่อเนาะเฮาก็ปล่อยไปนำพี่น้องขายบ้านพ่อก็เหลือไว้แค่อยู่ประมาณร้อยกว่าโต
ท่อนตัวอยู่นี่ม่วน
ครับ ตัวนี้ก็คือตัวแม่นี่ประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบตัวผู้สี่สิบเนาะพ่อเนาะ
แม่น
บานแต่ว่าถ้าเฮาเอาไปใส่คู่ไว้บานเฮาจะเอาประมาณ เป็นคู่ๆไว้เลยบ่พอออกเบิดบ่เลยบ่พอบาด
มันก็เอาออก ใส่คันมันพร้อมกันเราก็
เฮาก็จับจากนี้มาพี่เบิดเลย
แม่น
เฮาเฮาจำเป็นบ่ว่าต้องฝนฮ้องฝนตกฟ้าฮ้องจังซี่พ่อบ่
มันก็ฝนตกพู้นแหล้วแต่ให้มันไข่แนวคนมันยาก
อืมโอ้ตรงนี้ก็คือเราเตรียมบ่อไว้จั่งซี้ก่อน
แม่น
เตรียมไว้เลย
แต่กี้มาก็จับเบิดเลยใส่บ่อบ่อบ่อมาเลย
อืมครับ เราก็เวลาฝนตกปึ๊บเราก็จับม้วนนั้นมาใส่พี้ไว้เลย
แม่น
แยกออก
แยกออกมาเลย
เราบ่ได้ให้อยู่บ่อนั้น
บ่
ครับผมถ้าอยู่บ่อนั้นเพิ่นสิบ่ไข่
มันก็ไข่มันก็บ่ได้ติ
โอ้ไข่ก็บ่ได้
บ่
ก็คือเพิ่นกินบ่พอหรือจั่งใด
มันสิคันว่ากินก็คือบ่แม่น
อืมมันคล้ายๆกับแบบน้ำบ่สะอาดจั่งซี้บ่พ่อ
มันสิแม่นตั่ว
น้อแบบคือตรงนั้นกบใหญ่เพิ่นหลายบัดเพิ่นเล่นน้ำ
เออ
กลายเป็นไข่ฟอไข่นี่เนาะ
มันก็สิไปจั่งซั้นล่ะคือ
ครับเพราะว่าเราเราตกเราสังเกตเบิ่งนำเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้บาดนี้ถ้าเราเอามาไว้จั่งซี้เพิ่นจับคู่ปึ๊บไข่เต็ม
มันก็ไข่ติบัด
เราแนมเบิ่งรู้เลย
รู้ติ
เราก็จับเพิ่นออกบาด
จับออก
โอ้ครับพี่น้องครับ การเลี้ยงกบนี่เราต้องเบิ่งนำเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แล้วก็ส่ำพ่อเพิ่นได้ศึกษาเด้อครับพี่น้องเด้อตรงนี้พ่อบานนี้พ่อรู้มาจั่งใดพ่อว่าเราจะเลี้ยงกบจั่งซี้จั่งซี้ได้ออกไข่ประมาณนี้
มันก็คือมันก็บ่ไว้อยู่เดะ
อ๋อ
พอก็จับออกมา มันไข่แล้ว อีกยามมันยามมันไข่บ่เบิดได้คืนเดียวมาเบิ่งมื้อรุ่นมันก็บ่ล่ะ
โอ้เพิ่นก็บ่แล้ว
บ่ล่ะคืนเดียวบ่
ครับโอ้การเลี้ยง
เห็นลูกน้อย
การเลี้ยงกบนี่ยากหรือง่ายพ่อว่า
มันก็บ่ยาก
โอ้บาดพ่อครับเราเราเลี้ยงกบนี่เราเอากบมาเลี้ยงนี่ประมาณจักปีพ่อบาด
โอ้ย
เราเราได้อยู่กับกบนี่
บ่แม่นสามปีแล้ววะ
โอ้เราก็ได้มาศึกษาเลี้ยงกบ
แม่น
สามปีแล้ว
สามปีแล้วมันก็ได้ปีหนึ่งอยู่พู้น
ครับ เนาะพ่อเนาะ
ปีสองอยู่ปีสามนี่
โอ้นี่ปีที่สามเรามาอยู่พี้เลย
ปีสามมาอยู่พี้ล่ะ
<laughs> ปีสี่สิไปอยู่ไส
<laughs>
<laughs> เนาะพ่อเนาะ
เออ
นี่ครับผม
จักสิไปอยู่หม้องใดล่ะ
โอ้เดี๋ยวก็เข้าป่ายาง
<laughs>
<laughs> โอ้ป่ายางเฮานี่ก็เลี้ยงกบได้อีกบ่พอในหั้น
บ่รู้แหล้วบ่ อั่น
บ่ทันได้ทดลองเบิ่ง
เลี้ยงบ่ได้ดอกงัว
โอ้ตัวนั้นก็คือเป็นงัวเป็นไก่
แม่น
สิให้เพิ่นอยู่ในหั้นในป่ายางครับผม
มันอยู่
โอ้บานนี้เฮาก็จะมานี่ย่างมานี่บานก็จะออกฮวกบ่พ่อบาน
ฮวกติ
นี่ครับผมบ่าวน้องพาพี่น้องมาเบิ่งตั้งแต่เริ่ม ตัวนี้ก็คือเป็นบ่อบ่อไข่
บ่
บ่อบ่ออนุบาล
สิไข่ใหม่เดี๋ยวนี้
โอ้ตัวนี้คือเราเตรียมไว้เอาคู่เพิ่นมาลงนี่เลย
แม่นสิเอาแม่นมาลงติบัด
ครับ บานนี้สมมุติว่าเพิ่นไข่แล้ว เพิ่นก็จะบ่
แม่น
บ่มาออกฮวกจั่งซี้
แม่น
แม่นบ่พ่อก็สิมีฮวกออกจั่งซี้เลย มาเบิ่งครับพี่น้องครับพ่อเพิ่นสิลองสอนให้เบิ่งว่าโตฮวกของเฮานี่ใหญ่ขนาดใดแล้ว เบิ่งเบิ่งครับพูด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 
อือ
โอ้
ใหม่ๆ
ประมาณรุ่นนี้แม่นบ่พ่อ
แม่น
รุ่นฮวกเอาพ่อบานรุ่นน้อยก็มีนำ
มันก็ตัวน้อยตัวใหญ่ติ
โอ้สอนสอนสอนเขานี่เบิ่งพ่อพ่อได้เบิ่งอีกบ่ โอ้นี่ครับพี่น้องครับโอ้รุ่นนี้ประมาณจักอาทิตย์พอบาท
มา จังว่านี่แหล้วมันสิอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นล่ะมันจั่งสิใหญ่
โอ้ประมาณประมาณสองอาทิตย์
แม่น
ก็สิรุ่นนี้แล้วเพราะว่าจักหน่อยนี่ก็สิออกขา
แม่น แม่น
ครับเพิ่นจะออกขาหน้าหรือขาหลังก่อนบาด
ขาหลังแล้วเนาะ
ออกขาหลังเฮาเพิ่นก็จังจะออกขาหน้าจังตัดหางบ่พอ
แม่นตั่ว
อ๋อนี่ครับพี่น้องครับบานนี้เฮาใช้ระยะเวลานี่จากเอามาจับคู่จนว่าได้ฮวกแล้วก็ได้ขายประมาณจักเดือนพอ
เอ๊ะม่วนขายตัวน้อยบ่รึตัวใหญ่มัน
แม่นพอตั้งแต่เฮาอนุบาลเพาะมาเลยเอาแม่เพิ่นมาแล้วก็มาฟักไข่ก็ได้ขายเฮานี่
มันก็สิได้ราวสามเดือนนี่ล่ะคือ
โอ้สามเดือนนี่ก็สามารถทำเงินให้เฮาได้แล้ว
ได้ตั่ว
ครับผม
แนว แนวขายตัวน้อยมันไปนำ
อ๋อ ถ้าเฮาบ่อยากขายคือเป็นโตขายหวกเลยนำ
ก็ขายฮวกก็ได้
โอ้ขายหวกนี่แค่ประมาณบ่ถึงเดือนบ่พอถึงบ่ใหญ่ขนาดนี้
ที่ จั่งว่า คือสิเดือนนี่ล่ะคือ
ประมาณเดือนนี้เฮาก็
ประมาณเดือน
โอ้ได้แล้วได้เงินคือกัน
ได้ ได้แล้วขายฮวกมัน
ถ้าถ้าเฮาบ่อยากขายเป็นโต
แม่น
ก็คือเฮาเอาหวกก็ได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่ครับพี่น้องบ่จำเป็นต้องว่าสามเดือนเฮาจึงจะมีเงินหมุนเวียนแค่เดือนกว่าก็มีเงินหมุนเวียนให้เฮาได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้นี่ครับเบิ่งเบิ่งกบ
เอ้า
ฮวกเฮานี่ประมาณจักร้อยตัวพออยู่ในนี่
มันประมาณบ่ได้แล้วแนวของมันอั่นอยู่พื้นมันก็มี
อืม ครับ
มันก็บ่ค่อยขึ้นมา
อืมๆบาดนี้เพิ่นใหญ่ขนาดนี้เฮาจะให้อาหารแนวใดพอบะ
เด้เหยื่อมัน
เป็นอาหารเม็ดเล็กบ่พ่อ
แม่น
เป็นอาหารกบเลยหรือว่าเป็นอาหารปลาดุก
อาหารปลา
โอ้เฮาเอาเป็นอาหารปลาดุก
แม่น
ให้เพิ่นกินเลยรุ่นนี้ให้อาหารเม็ดเล็กเลยบ่พ่อ
แม่น
อ๋อบาดนี้เฮาเลี้ยงห้าหกบ่อนี่จำนวนเปลืองบ่บาด
ก็เปลียงคันว่าเปลียงก็เปลียงอยู่
โอ้
แต่ว่ามันก็มันนำมัน
ครับ
ก็ขายมันก็ซื้อเหยื่อมาให้มัน
โอ้ ครับก็คือหมุนมาให้เพิ่นนำ
แม่น
ครับบาดนี้
<laughs>
เวลาเหลือนั่นก็เป็นกำไรของเฮา
แม่น
ครับผมตรงนี้พอครับเฮาเฮาขายช่วงว่าหันเฮาได้ประมาณจักพันพอบาท
ฮ้วยได้ขายมาแล้วมันก็มันสิได้พันกว่าแล้วบ่
โอ้เพราะว่าเฮาขายรอบแรกไปแล้ว
แม่น
รอบใหญ่นี่กำลังนี่รุ่นรุ่นสองเฮาบาท
แม่น
รุ่นสองเฮานี่กำลังเริ่มจะได้ขายแล้ว
เริ่มแล้ว
ครับรุ่นนี้ก็คือเป็นเป็นรุ่นเฮาเตรียมไว้ถ้าขายเป็นรุ่นเดียวกันบ่พอกับคอกแรก
ตัวนั้นรุ่น
โอ้รุ่นตัวนั้นรุ่น
ตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ก่อนนะครับเด้อนี่ครับเบิ่งอู้รุ่นนี้รุ่นนี้ก็คืออยากได้เป็นโลได้แล้ว
ได้แล้ว
ครับมาเบิ่งส่วนทางนี้อู เพิ่นก็สินั่งอยู่จั่งซี้เลย
เพิ่นบ่ค่อยเข้าดอกยังตัวน้อยอยู่
อืม ตัวน้อยนี่ก็คือเพิ่นอยากอยู่แต่กับน้ำ
แม่น
โอ้รุ่นนี้ถ้าเฮาขายขายรุ่นนี้เฮาขายประมาณโลละจักบาทพอบาท
ร้อยห้าสิบ
โอ้เพราะว่าน้อยแน่ใหญ่แน่
แม่น
กึ่งกลางร้อยห้าสิบเด้อครับพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็พอเพิ่นขาย เพราะว่ามันจะใหญ่แน่น้อยแน่กำลังกินแซ่บ
<laughs> ผู้อยากป่นอยากอ่อมมัน
ครับผม
จั่งซี้
อืม
ก็ต้องมาไปป่นไปอ่อม
ครับโอ้เพราะว่าช่วงนี้สตาร์ทสตาร์ทคือปีแรก
แม่น
ร้อยห้าสิบ
<laughs>
เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผมเพราะว่าบานช่วงนี้มันก็ยังกบบ่ทันมีหลายปานใด
แม่น
ร้อยห้าสิบหลังๆไปเฮาก็จังอยู่โตร้อยยี่สิบร้อยร้อยหนึ่งจังซี่
มันก็สิจั่งซั้นตั่วกบมันก็ใหญ่
ครับ อืมก็ใหญ่ไปเรื่อยๆ
แม่น
ครับผม เพราะว่าตรงนี้เป็นหยังว่าที่คือร้อยห้าสิบครับเพิ่นเพราะว่ากบพอเพิ่นมันยังกึ่งกลางถ้าสิขายเป็นตัวละห้าก็พอกระเทิน
บ่กระเทินหมู
ตัวละสิบหมู่เพิ่นก็สิบ่เอา
แม่นก็บ่จักสิขายนำ
<laughs> ครับ ก็เลยเอ้าเอาเป็นโลไปเลย
เอาเป็นโลตั่ว
ครับผมร้อยห้าสิบไปเลย
แม่น
สบายใจดี <laughs> โอ้ตรงนี้ก็คือนี่จะเป็นรุ่น นี่ก็คือเป็นรุ่น
รุ่นสอง
ที่สามบ่พอ
รุ่นสอง
รุ่นแรกเขาขายไปแล้ว
แม่น
นั่นรุ่นสอง
สอง
นี่รุ่นสามเนาะ
แม่น
ครับครับนี่รุ่นสามกับพี่น้องเบิ่งรุ่นสามของพอนี่กำลังอู้หลายแฮงพอครับบานนี่เฮาได้แยกบ่ว่าระหว่างตัวน้อยตัวใหญ่
บ่
ให้เพิ่นอยู่จังซี่เลย
อยู่จั่งซี้เลยติ
ครับ ก็คือปล่อยเพิ่นไว้จังซี่เลย
แม่น
ครับ รุ่นน้อยรุ่นใหญ่นี่บ่ได้เกี่ยงเลย
ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ช่างมันติ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ เอาพอครับบานนี่เฮาใส่งบเฮ็ดแพเฮานี่เบิดประมาณจักบาท
โอ้ย แพบ่แพงดอกแพซื้อมา
ประมาณจักไม้พอนี่
สองไม้ว่ะ
โอ้สองไม้นี่ก็เบิดไปแล้วประมาณห้าร้อยถึงบ่
จั่งว่ามันสิถึงอยู่บ่
ประมาณเนาะพ่อเนาะ
ประมาณนี้ล่ะ
ครับผม โอ้เฮาก็ใส่สองไม้อ้อมมาเบิดหาแงงหาหาหาแพเฮานี่
บ่ตัวนี้ของเก่าตัวนี้
โอ้
นั่นพ่อนั่นน่ะ
สิแม่นฟังพุ่น
แม่นใหม่ๆ
ครับ บานนี้เฮาได้ปูผ้ายางข้างล่างบ่พ่อบาน
ม่วนนั่นปูอยู่ตัวนี้บ่ได้ปู
โอ้ตัวนี้บ่ได้ปูผ้ายางเลย
บ่
เพิ่นก็อยู่ได้
อยู่ได้อยู่
ระบบน้ำของเฮานี่เด้พ่อบานเฮามีน้ำอยู่ตลอดนี่
ก็จั่งซี้แหล้วนี่ไหลอยู่นี่ติ
ใส่โซลาร์เซลล์เฮาบ่
บ่
น้ำจ๋อเลยว่าน้ำหนองเฮาบาด
น้ำฝาย
โอ้น้ำฝายเลย
แม่น
ใส่เบิดปีเบิดแล้งเลย
แม่น
<laughs> เอาพอกับบานเฮาใส่น้ำนี่คือเฮาดันมาจากหนองสาขึ้นมาเลย
พู้นแหล้วมาแต่ฝาย
สาใหญ่เลย
แม่น
ครับผมพอครับบานนี่ต่อเดือนของเฮานี่ใส่น้ำนี่ใส่ไฟเบิดหลายบ่บาด
มันก็แล้วแต่แนวมันมันหลายแนว
โอ้บ่แม่นอย่างเดียว
แม่น
ครับผม เฮาก็เอามาเฮ็ดให้เพิ่นนี่
แนว อยู่ทั้งพุ่นก็ปล่อยใส่ผักตัวของพุ่นก็มี
อืมครับ
บ่แม่นอยู่แต่นี่
ครับ เดี๋ยวเฮาจังลงไปเบิ่งผักอีกเทื่อนึงเนาะ เพราะว่าพ่อเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อโซนทางนี้เฮาจะมาเบิ่งกบก่อนเอาพ่อครับบานนี้เฮาเฮ็ดคอกเฮ็ดบ่อจังซี่บานเวลาเฮาเปล่งน้ำออกนี่เฮาเฮ็ดจั่งใดบาน
นี่เด้
โอ้เปิดนี่เลย
เปิดถอดต้นออกก็ไหลออกพุ่นติ
ถอดนี่ปึ๊บก็ไหลออกเลยบ่พ่อ
แม่น
โอ้เฮาต่อเฮาต่อระบบไปเรียบร้อยแล้ว
แม่น
ก็คือเฮาเริ่มแรกนี่เฮาต้องเตรียมไว้ก่อน
แม่น
ครับผมเฮาดึงปึ๊บนี่น้ำไหลออกเบิดเลย
น้ำก็ไหลไปพุ่นติ
โอ้วิธีวิธีการเปลี่ยนน้ำนี่บ่ได้ยากที่ซั่นพ่อ
แต่กี้ก็สาเอาบานสาแล้วมันเมื่อยก็เอาแนวใหม่นั่นนี่ม้วนนั่นก็เป่งออกอะพุ่นก็ไหลลงไป
อืม ครับ โอ้ที่แรกนี่เฮาเอาสาเอาคือกัน
แม่น
ก็เลยคิดการใหม่เลย
เอาไหม
<laughs> ซะบ่เมื่อยเจ้าของแท้น้อบ่พ่อ
มันมันเมื่อยที่บ่ทนสา
ครับคิดจั่งใดบาดนี้คือจั่งได้เฮ็ดท่อบาดนี้
โอ้ยมันเมื่อยก็เลยว่าบ้าเอาแบบไปเว้ยว่า
<laughs> ครับ <laughs>
ใส่ท่อเอาบัด
ดีขนาดเลยบาดนี้
ดีตัวล่ะถอดออกมันก็บกไปแล้วล่ะ
ครับ โอ้เฮา
ก็ไหลลงพุ่น
ดึงออกปึ๊บแล้วก็บกลงเลย
แม่น
เวลานั้นตืมแต่น้ำ
แม่น
สบายขนาดเลยบาด
แต่ว่าต้นนี้ก็พูนปล่อยลงไปป่าหญ้าพุ่นแป๊บไปพุ่น้
ครับ โอ พ่อครับบานนี้น้ำของเพิ่นนี่เฮาได้เปลี่ยนทุกเดือนบ่หรือว่าทุกอาทิตย์
มันช่วงนี้ฝนตกอยู่ก็เลยบ่ได้บ่ได้เปลี่ยน
อ๋อถ้าฝนบ่ตกนี่เฮาเปลี่ยนประมาณจักมื้อต่อ
มันก็แล้วแต่มีโอกาสก็ได้เปลี่ยนให้มันติคือมื้อนี้ก็ได้มาเอาน้ำใส่ให้
อ๋อ ครับ
นี่ติ
โอ้เฮาก็ได้เปลี่ยนให้ได้เลย
แม่น
ครับผมบางเที่ยเฮาก็เฮ็ดกลายเป็นน้ำล้นมาหากันได้
มันก็จะสั่นตัวมันก็ไหลมานี่
อ๋อครับก็วนมาหากันได้เนาะพ่อเนาะพ่อครับบ้านเฮามาอยู่ในบ่อกบจังซี่คือจังสังเกตเบิ่งถ้าเลี้ยงกบมันต้องมีกลิ่นตรงนี้ของพ่อเฮ็ดแนวใดบาดคือบ่มีกลิ่นบาดพ่อ
ออกไป มันก็ปล่อยน้ำออกนำแหละเนาะ
โอ้พ่อได้ใส่พวกน้ำนั่นน้ำนี่มาปรับสภาพน้ำบ่นี่
บ่
บ่ใส่จักเที่ย
บ่
ครับผมตรงนี้ก็คือเพียงแต่เฮาดูแล
แม่น
แล้วก็เปลี่ยนน้ำฤดู
คนตัว
แค่นั้นเองเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้บ่ได้ว่าไปใส่น้ำนั่นน้ำนี่มาใส่
บ่
คือตรงนี้เฮามันหนึ่งพี่น้องมันดูแลแล้วก็เบิ่งน้ำว่าน้ำเสียแล้วก็ปล่อยออก
ท่อนตัว
เติมน้ำใหม่ใส่
เอาน้ำใหม่ใส่มัน
ครับเพราะว่าเฮามานี่ปกติมีกลิ่นเนาะพ่อเนาะ
มันก็แม่นแหล้ว
ครับนี่คือเฮามานี่แบบคือจังบ่เลี้ยงกบเลย <laughs> เนาะพ่อเนาะ
โอเค
โอ้นี่ครับดีดีดีครับโอ้นี่ก็คือนี่น้ำนี่เฮาก็เป่งใส่จังซี่
นี่เด้
นี่ครับสายน้ำโอ้โอ้นี่ก็คือเฮาเป่งใส่จังซี่เลย
แม่น
ครับเบิ่งเบิ่งโอ้นี่ครับ
ต้นก็
โอ้น้ำ
ก็ถอดออกไปแล้วมันบกแล้วเราก็เอาน้ำตัวนี้ใส่ใหม่
โอ้น้ำแห้งดีตัวละพ่อ
มันบ่ได้เปิดแห้งดอก
อ๋อเอาประมาณนี้ไปไหลไปเรื่อยๆ
แม่น
โอ้นี่ครับเบิ่งกบเพิ่นก็สิว่าฝนตก
เปิดไมค์ก็ฮ้องแซวนั่นแหล้ว
โอ้
กบเถิกเพิ่นพากันฮ้อง
ครับ
ฝนสิตกก็คือ
อืม
เพราะว่าเอาออกว่าสิจับเพิ่นไปไข่มื้อนี้ล่ะ
ครับผม
มื้อแลงจับเพิ่นว่า
โอ้นี่เฮาก็สิเตรียมการแล้ว
แม่น
คือเอาออกจากนี่แล้วก็ไปใส่พุ่นไว้
แม่นให้เพิ่นไข่ติบาด
ครับไข่แล้วเฮาก็จังเอามาไว้บ่อเก่านี่
แม่น
เวลานั้นออกเฮาก็จับหมุนเวียนอยู่จังซี่
จั่งซั้นแหล้ว
อู้นี่สุดยอดเด้อครับพี่น้องเด้อการเลี้ยงกบนี่ก็ถือว่าบ่ยากเนาะพ่อ
มันก็บ่ยากเดะล่ะ
อืมนี่ครับผมบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเบิ่งแล้วกบของพ่อนี่กำลังขายรอบแรก รอบแรกของเฮาก็ถือว่าสตาร์ทได้ดีแฮงร้อยห้าสิบนี่ก็คือ เอาไปแล้ว หนึ่งพัน บาทเนาะพ่อเนาะ
แม่น
<laughs> เอาพอบานเฮาเลี้ยงมาจากผุนเฮาเบิดอาหารจักสอบล่ะ
<laughs> บ่ได้ซื้อหลายปานนั้นซื้อเป็นโลเอา
โอ้เป็นโลเอา
เออซื้อ
เบิดจักถุงบาท
โอ้ยมันสิเบิดหลายแล้วบ่แนวเอาไว้ให้ซื้อมาเทื่อละร้อย
โอ้ซื้อมาแต่ละร้อยบ่แม่นสิเบิดพอ
แม่น
สามสี่ร้อยแล้วบ่
ก็สิส่ำนั้นล่ะคือ
ประมาณนั้นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืมโอ้คือขายรอบแรกนี่ก็ให้เป็นหัวอาหารเฮาก่อน
แม่น
เพราะว่าเงินตัวนั้นก็สิเป็นเงินพัน
แม่น
พันหนึ่งนี่ก็คือเฮามาซื้อหัวอาหารไว้ซะก่อน
แม่น
เวลานั้นนี่คือขายรอบที่สองนี่สิเป็นกำไรของเฮาทั้งเบิดเลยบาท
มันก็สิค่อยไปตั่ว
อู้นี่ครับพี่น้องครับ นี่ก็คือพอเพิ่นได้แล้ว หนึ่งพัน บาท แต่ว่าซื้อหัวอาหารนี่เพียงแต่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย
ต้นตั่ว
เนาะพอเนาะนี่ครับพี่น้องครับบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเล่นน้ำพอเพิ่นแล้วนะครับเนาะเบิ่งโซนทางนี้แหน่พอเพิ่นก็จะเฮ็ดหลายอย่างเดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งหลายๆอย่างเนาะครับเนาะบ่แม่นว่าพอเพิ่นจะเฮ็ดแต่อย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อหมุนเวียนอยู่นี่ปลูกทุกอย่างครับอยู่ในสวนพอนี่ห้าไร่นี่ให้มีทุกอย่างของกินเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวน้องพาพี่น้องมาเล่นน้ำพอเพิ่นแล้วก็ได้ความรู้หลายๆอย่างไปฝากไปตอนพี่น้องเนาะครับเนาะเพราะว่าก็เริ่มตั้งแต่เลี้ยงจนน้อยจนใหญ่จนได้ขายได้พี่น้องเด้อนี่พอเพิ่นก็เฮ็ดหมุนเวียนอยู่นี่ครับพี่น้องครับนี่นะครับบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเล่นน้ำพอเพิ่นแล้วนะครับเนาะก็ขอบคุณพอหลายๆครับที่ให้ส้มสวนเนาะขอบคุณครับครับผมก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ